ว้าย อ้าว ไม่จริงใช่ไหม อ๋อ พี่กุลพี่กุลหาเงินให้กับใครบ้างล่ะ
ถ้าคุณชอบเดิมพัน เราคือทีมเดียวกัน
อืม
ทีมยูฟ่าแลนด์
หวังว่าจะได้ทำงานนะคะ
ทีมที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสนาม ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไร ก็รับโบนัสครั้งแรกไปเลย
ตายแล้วแค่ชมว่าเขาหล่อนะไม่ได้บอกว่าชอบนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Donde esté el dinero.
บ้านบ้านเก่าสามสิบปีฉันยังไม่เกิดเลยนี่ ต้องหาตังค์ซ่อมแซมแล้ว ช่วยช่วยให้ดิฉันมีตังค์บ้างนะคะ ดิฉันจะพาให้เขาจะให้ชมบ้านเลย เนี่ยฉันจะเริ่มงานตอนหลังน้ำโทรให้น้ำลดก่อน
ไม่ไลเจ้าใหญ่จ่ายจริงบาทละเก้าร้อยเก้าสิบรัฐบาลลาวฮานอยหุ้นอีกีสิบห้า
โปรโมท พร้อมไปหาแฟนโดยแนบไม่มีเอกสารใช้คำพูดในลิสต์ ยังไม่มีแฟนค่ะดูดูอยู่ดูดูแลยังไม่เข้าใกล้เลย ไม่อย่าเอาญี่ไม่เอาญี่ปุ่นกับเกาหลีจีนนะเอาฝรั่ง เอาฝรั่งต้องการฝรั่งฝรั่งโกงใช่ไหม นี่บ้านฉันเองเก่าแล้วโทษโทษทีมันไม่สะอาดนะคะ ไม่มีตังค์ทำปากอ่ะ ไม่ใช่ขี้แมงวันนะคะไอ้นี้มันเป็นปาน ถ้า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 เอาเรื่องก็ขออภัยที่แบบ โปรโมตตัวเองนะคะ ใช้นี่นี่เลเซอร์มาสี่ห้าครั้งแล้วมันมันไม่ออกแต่มันดำดำจากจากเลเซอร์ไม่ค่อยทาครีมด้วยไอ้ที่ปากดำเพราะไม่ได้ทาครีมที่เขาหลังจากที่ลงเลเซอร์ไป ครีมยังยังยังตั้งอยู่รู้ไหมเนี่ยมีไหมวะ ไว้เนี่ย ฉันจำได้ว่ามีนะแต่แต่ว่าจำได้หลอดเล็กๆของหมอ ไม่ได้ทาเลยเนี่ยปากดำเพราะจากเลเซอร์เนี่ยอยากได้ผัวจุ๊บจุ๊บ หน้าเหมือนหล่อเนาะ เฮ้ยชมเขาเฉยๆไม่ได้บอกว่าชอบ ถ้าขาวขึ้นนะถ้าถ้าคิดว่าขาวขึ้นใช่ไหม เอ่อกินทาโลชั่นทุกวัน ดูขาวจริงอะนะ ทากินอะไรบ้างวะกินกินวิตามินซีเยอะๆกินทุกวันวิตามินซีอะ ถ้าถ้าถ้าเพื่อนเก่าเห็นว่าทำไมเราขาวขึ้นแต่ไม่มีงานไม่ทำงานอะไรนี้ก็ ขี้เกียจคิดซะว่าขี้เกียจแล้วกันเนาะ โอ้ยอยากดูหนังมากเลยนี่ทำงานไม่ได้นี่รู้ไหมนี่เครียดตายแล้วเนี่ยไม่อยากเครียดนะรู้ไหมนี่ เราเครียดแต่มันมันเล่นผีเราก็ไม่โอเคนะมันหลอนนี่ตายแล้วเนี่ยอยู่บ้านนี่ หน้าแก่ใช่ไหม อืมฉันไม่ทาครีมหลายวันแล้วเนี่ยกินแต่แต่ยา นี่เชื่อไหมหน้าไม่เคยไม่ได้ทาครีมเลยนะทาครีมแบบบางครั้ง แบบอาทิตย์ละสองสามครั้งแต่ไม่ได้ทา เช้ากับเย็น เชื่อไหมนี่หน้าเหี่ยวเพราะไม่ได้ทาครีมเลยนี่มาสามสี่เดือนแล้ว คือแบบเราเราไม่ไหวแล้วนะเขามาว่าเราด่าหน้าแก่อะไรนี่หน้าแก่เพราะเราไม่ได้ทาครีมไง เราลองดูว่าถ้าไม่ทาครีมนี้ มันจะเป็นไงเนี่ยหน้ามันแก่จริงไงเราทาครีมแบบอะไรอะ อาทิตย์ละสองสามครั้งหรอกแต่สองสามครั้ง หน้ามันก็ไม่สวยมันก็หน้าเหี่ยวจริงอะเนาะ ดูแบบเขาเด็กด่าว่าฉันเหี่ยวเลยเนี่ย โดนเด็กด่านี่เดี๋ยวมันให้กูไปไปไปคบกับผู้ชายแก่ๆแน่เลยช่วยหาแฟนแบบวัยเดียวกันได้ไหมไม่ไม่ไม่ห่างสักเท่าไหร่ดูแบบไม่เก๋ไม่เก๋เด็กมันหาเด็กมันอยากมีตังค์นั้นเราก็ไม่ไหวนะ เหนื่อยนะเด็กที่มา เด็กที่ ที่แบบมามาแบมือมาให้เราหาเงินให้แต่
หนูขาวผู้ไร้มลทิน
มันยังฆ่ากูเลย ไม่ไม่เรียกว่าช่วยแล้วนั้นฆ่ากูแล้วนะ
ข้าได้ยินว่าพบ พบศพเขาที่ซ่อง
ปวดตูดจังนะไม่รู้ใครเล่นตูดกูอยู่
ข้าได้ยินว่า
ฉันแอบด่าพี่สานี่มันเล่นผีเลยไหมไม่รู้นะฉันฉันเดานะ
มีผู้ไร้มลทิน อื่นอีกที่ไปซ่องเมอรีน
โอ้ย ก็เจ็บตูดจังไงตูดฉัน
ข้าขอถามได้ไหม ทำไมผู้ไร้มลทินจึงไปที่ซ่อง
ตูดจะหักเลยนะ
ข้าก็ไม่รู้ ขอตัวก่อน
นอนทำไมไม่นอนข้างบนอ่ะเรา น่ารักไหม สวัสดีค่ะ นี่บ้านดิฉันเองค่ะ บ้านของคุณแม่ค่ะบ้านหลังนี้อยู่มาสิบปีแล้วอยู่มาอ๋อไม่ใช่สิบปีนะคะสามสิบปีแล้วค่ะ สามสิบปีอ๋อไม่ใช่สามสิบปีสามสิบสองปี แล้วก็ไม่ได้ปรับปรุงบ้านหลังนี้ พยายามหาตังค์อยู่นะคะช่วยรบกวนเมตตาให้ดิฉันทำงานหาเงินซ่อมแซมบ้านเถอะนะคะขอบคุณค่ะ นะน้ำมูกไหลละโอ๊ย กินเผ็ดไม่ได้กินแล้วมูกไหลตลอดไม่ได้ลองนะไม่ลองเพราะกินเผ็ด กินเผ็ดไม่ได้ นี่น่าเกลียดจริงนะ อย่าอย่าเอา แฟนแก่ๆมาให้ดิฉันไม่ต้องเลี้ยงดิฉันนะคะฉันเลี้ยงตัวเองได้ค่ะคุณก็อย่าไปอย่าไปเล่นตัวฉันก็พอนะคะ